สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้มาค่ำหน่อยนะคะ ธุระเยอะ <laughs> เอาแคปหน้าจอ สินค้านะคะ คนที่เข้ามาใหม่มาทีหลังก็อาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ถ้าใครเข้ามาก่อนแล้วเป็น เอฟ ซี ป้ากิ๊กมานานก็ไม่ต้องนะคะ เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กติดต่อจาก ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ถ้าไลน์ป้ากิ๊กก็พิมพ์จากตรงนี้ถึงตรงนี้แค่นี้แหละ yupalai สองสี่เก้าเก้า ติดกันไปเลยนะคะ อันนี้ก็พิมพ์ตัวเล็กหมดเลย ก็เข้าไลน์ป้ากิ๊กได้นะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกต้นหอม มาขยายพันธุ์ต้นหอมให้โตเร็ว แต่วันนี้จะเป็นบัวเลย หรือว่าใครอาจจะเป็นหอมแบ่งธรรมดา หรือว่าต้นหอมแดงหอมอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราไปซื้อมาจากตลาด แล้วเราอยากจะแยกให้โตเร็ว แต่ว่าถ้าใครมีอยู่ในกระถางอย่างนี้แล้วก็ดีนะคะ ไม่มีก็ไปซื้อจากตลาดมาได้ตัดรากตัดใบแล้วมาปลูก อยากปลูกให้โตเร็วดูแลยังไงนะคะ อันดับแรกนะดินเนี่ย ส่วนมากที่เขาใช้ดินทั่วๆไปไม่ได้ปรุง ก็ต้องเป็นดินร่วน แต่ถ้าเราปรุงก็จะดีมากนะคะ เนี่ยป้ากิ๊กรดน้ำไว้ละให้ฉ่ำเลย แล้วก็อันนี้ถ้าเรามีปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ สามารถที่จะผสมลงไปในดินปรุงได้เลย แต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกไม่แนะนำให้เอาใส่นะคะ ก็ปลูกดินเปล่าๆไปก่อนแล้วค่อยเติมทีหลังให้เขาตั้งตัวได้ก่อนเนาะ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยคอกทีหลัง อันนี้เป็นปุ๋ยป้ากิ๊กใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ผสมไปในนี้เสร็จละ รดน้ำให้ชุ่ม ข้างหน้าเขาเป็น ขุยมะพร้าวก็จะลอยขึ้นมาให้เห็น แต่ที่จริงเป็นดินดำๆนี่แหละค่ะ รดน้ำให้ชุ่มไว้เลยนะคะ
ดินผสมอะไรอ่ะ
ดินก็อันนี้เป็นดินผสมทั่วๆไปก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ดินหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนแกลบดำหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วนนะคะ อันนี้ป้ากิ๊กผสมไว้แล้วก็เอามาใส่รดน้ำไว้จนชุ่มอย่างนี้น้ำไหลลงข้างล่างหมดแล้ว ก็ปล่อยให้น้ำเขาแห้งแล้วทีนี้เราก็มาปลูก จะแนะวิธีดูแลนะคะ อันนี้ปลูกทิ้งไว้ กอเขาแน่นเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะถอนออกมาขยายออกมาค่ะ ถ้าแน่นเกินไปนะต้นจะไม่ใหญ่ กอเยอะเกินไปค่ะ เราจะไม่ได้กอใหญ่ ดูปลูกต้นเดียวก็ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ มากเกินไปเราก็ต้องมาแยกปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ อ่า อันนี้นับเป็นสิบเดียว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าต้น แต่ว่าแต่ละต้นก็เตรียมแยกออกไปอีกแล้ว เห็นไหมคะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ต้นหนึ่งก็กลายเป็นสองอีก เดี๋ยวมันจะเป็นสามสิบต้น จากแค่นี้เราต้องรีบแยกเขา ไม่งั้นต้นจะเล็กค่ะ เราก็จะเอาออกมานะคะ ตัดราก ทีนี้ ก็ปลูกให้ดูหลายครั้งแล้ว แต่จะมาแนะว่าปลูกยังไงให้โตเร็วให้งามเร็วนะคะ
ตัดใบเลย
อันนี้เราตัดใบเพื่อ เนี่ยไม่ให้เขาคายน้ำ กันน้ำระเหยออกไปแล้วต้นเขาจะได้ตั้งตัวไวๆเนาะ ถ้าใครไม่กล้าแยกไม่กล้าดึงก็ใช้กรรไกรนะคะ ช่วยแงบเอาเนาะ แต่ว่าแต่ละส่วนก็ให้มีรากติดนะคะ ให้มีรากติดไว้อย่างนี้ เนี่ยกระถางใหญ่ป้ากิ๊กปลูกไปห้าจุด อันนี้กระถางเล็กจะใส่แค่สี่จุดก็พอละ ใส่ต้นหนึ่ง แค่นี้นะคะ โอ้ได้เยอะแยะเลยนะกอเนี้ย เอาไปลงดินนะคะ สวนที่ติดกับโคกหนองนา ตอนนี้ก็ แทงยอดหมดละ กำลังจะออกดอกก็มี ช่วงนี้ต้นหอมออกดอก ป้ากิ๊กบอกไว้ก่อน ถ้าเรามีฟางอย่างนี้นะคะ จะดีมากเลย เนาะ เอาฟางเนี่ยคลุมให้เขา เอาจากตรงนี้มาก่อนนะ ไม่ได้หยิบมา เพราะว่ามืดค่ำค่ะ ป้ากิ๊กคลุมไว้เนี่ย เวลารดน้ำวันละครั้งเดียว เขาเก็บความชื้นแล้วก็ตั้งตัวได้เร็วค่ะ ดูสิเนี่ย เขียวขึ้นมาเตรียมจะแยกเป็น เป็นกอกอแล้วค่ะ เร็วมากเลย ปลูกจากต้นเล็กๆแค่นี้ เราก็ ทีนี้เรา เรารดน้ำไปเยอะแล้วดินมีความชื้นเยอะเราก็เอาใส่นิดเดียวแค่ให้เขากระชับก็พอละ ไม่ต้องแช่มากนะคะ เสร็จแล้ว ใคร อยู่ใกล้แดดก็ตั้งกลางแดดได้ อยู่ในร่มก็ไว้ในร่มรำไรก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าตั้งตัวได้ดีแล้วควรจะอยู่บริเวณที่มีแสงแดดเยอะนะคะ ได้รับแสงแดดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วทีนี้เราก็มาดูเวลาเขาแทงยอดเสร็จต้องมันนะคะ มันเลยค่ะมันมาลอกให้เขา บางทีเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย อันนี้ต้นนี้ปลูกทีหลังเห็นไหม ใบยังไม่ไหม้แห้งๆอยู่อย่างเงี้ย มันมาลอกนะคะ ถ้าลอกให้เขาเนี่ยโตเร็วมากเลยค่ะ เนี่ยเอาใบข้างนอกที่แห้งๆอย่างเงี้ยออก ใบที่เขาแห้งเราจะเห็นเนี่ยเนี่ยเป็นใบนอก เราเอาออกไปเลยค่ะ ระวังต้นข้างในด้วยนะ ต้องเอามือหยิบไว้ด้วย มือจับไว้อย่างนี้ด้วย เวลา งั้นต้นจะหักค่ะ แป๊บเดียวเขาก็จะแตกเป็นสองต้นสี่ต้น แล้วก็เป็นกอ เพราะป้ากิ๊กไปทำอย่างนี้ที่สวนนะคะ ที่สวนติดโคกหนองนา โอ้โห เป็นกอหมดแล้วเร็วมาก เดือนนึงค่ะ เป็นกอแล้วค่ะ เดือนเดียวนะ แล้วก็ดูนะดินของใครนะ ถ้าสมมติว่าดินแน่นนะคะ เราจะต้องเอาไม้ไม่ได้เอามาเสียบไว้นะเออนี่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 เห็นไหมคะป้ากิ๊กเสียบทิ้งไว้ตามเนี้ย เป็นตะเกียบมั่งเป็นส้อมมั่งเนี้ย ถ้ามันแข็งเราก็จิ้มจิ้มนะคะ จิ้มอะไรเพราะว่าเวลารดน้ำ น้ำจะได้ซึมลงไปง่ายๆ แล้วก็เก็บความชื้นในดินให้ ให้ต้นหอมของเราได้ดี เพราะเรารดน้ำวันละครั้งเดียว แต่ถ้าเราไม่พรวนดินอย่างเงี้ยดินแห้งๆแข็งๆเวลาน้ำนะคะรดน้ำเนี่ยก็จะซึมลงไปข้างๆ จะไม่เข้าข้างในค่ะ ซึมลงไปข้างๆ แล้วก็ไหลออกตรงก้น เพราะฉะนั้นในกระถางเนี่ยก็จะไม่มีความชื้น ต้นหอมก็จะโตช้า เนี่ยพอขนาดนี้แล้วนะคะ อันนี้น่าจะสัก สิบวันได้แล้ว เราก็เริ่มให้ปุ๋ยอีกค่ะ ให้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักประเภทนี้
มัน
แล้วก็
พรวนพรวนดินระวังโดนรากด้วยต้องระวังด้วย
อืมก็ก็ไม่ต้องไปใกล้ต้นเขามากเนี่ย ตรงกลางๆอย่างเงี้ย
รากขาดนะ
อืม คุณลุงกลัวรากเขาขาด รากขาดแล้วไม่ดี เอาแค่นี้
ต้องบอกเขาด้วยว่าเขาจะ
เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ โตเร็วมากแป๊บเดียวถ้าเราใส่ใจอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็เป็นกอละ อันนี้ก็เหมือนกันต้นโตเร็วมาก ต้องมาดึงเอาใบใบเนี่ย เราจะสังเกตนะคะ เขาแห้งอย่างเงี้ยคือใบนอกเขา เขาเตรียมจะเนี่ยหลุดออกไปแล้ว เราก็เอาออกให้เขา ไม่ต้องเป็นภาระกับต้น เขาจะได้ไปเลี้ยงลำต้นกับใบส่วนอื่น เนี่ยเราจะสังเกตเห็นไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็คือใบนอกเขา เราก็หยิบเลยค่ะ หยิบแล้วก็ลอกลงไปข้างล่างเลยนะคะ เนี่ยวิธีดูแลต้นหอม จะทำให้โตเร็ว ช่วงนี้ต้นหอมออกดอกค่ะ มืดแล้วเนี่ย ดูสิ ป้ากิ๊กถ่ายคลิปค่ำ ออกดอก เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังออกดอกค่ะ ตอนนี้เราก็ปล่อยก่อนให้ดอกเขายาวๆ แล้วก็เด็ดออกไปกินนะคะ ที่สวนนั้นเยอะละ ว่าจะพาไปถ่ายก็ไม่ได้ไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็เอามาแยกปลูกได้ เห็นไหม เนี่ย ถ้าอยู่ในนี้ ต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่เป็นกอ แต่จะแตกกอช้า เพราะว่า เนี่ยเขาบังคับรากเข้าไปไม่ได้เนาะ เราก็แยกเอาไปปลูกได้ พอแยกไปปลูกนะ ก็จะขยายเร็วมากเลยค่ะ ต้นเป็นสอง ต้นนี้ก็เป็นสอง ต้นนี้ก็เป็นสอง เนี่ยต้นเล็กก็ออกมาแล้วเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวก็ได้เป็นกอ เพราะฉะนั้นใครมีต้นหอม เป็นกออยู่ในกระถาง แล้วบอกป้ากิ๊กว่าต้นหอมไม่อ้วน ต้นหอมไม่โต คือ คือเขาแน่นเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกเข้ามาปลูกอย่างนี้ เราก็จะได้ต้นโตเนาะ อันนี้คือวิธีดูแล แล้วก็หมั่นให้ปุ๋ย ทุกสิบห้าวันนะคะ ให้ครั้งหนึ่ง สิบห้าวันให้ครั้งหนึ่ง น้ำก็อย่าลืมน้ำหมักชีวภาพมีก็รด ไม่มีก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยกันไปนะคะ หรือว่าฮอร์โมนที่ซื้อจากป้ากิ๊กไปเวลาโทรมๆก็เอาผสมน้ำ ทั้งพ่นทั้งรดให้เขา แต่ที่สวนป้ากิ๊กไม่พ่นนะ ป้ากิ๊กผสมฮอร์โมนเอาใส่ไปในบัวรดน้ำ เดินรดเลยค่ะ รดตั้งแต่ใบข้างบนลงไปเลย แล้วข้างล่างก็ได้กินด้วย ข้างใบก็รดทางใบด้วย แค่นี้เนาะ โอเคนะคะ วันนี้มาค่ำเกินไป แต่ถ้าไม่ถ่ายคลิป เอฟ ซี ก็จะบ่นเนาะ อ้าว ป้ากิ๊กหายไปไหน อ่ะโอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อกดเพื่อเปิดการมองเห็นเวลาป้ากิ๊กลงคลิปเขาก็จะได้โชว์ขึ้นไป โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ